iPhone 14 ในปีหน้าจะมีอย่างน้อยหนึ่งรุ่นที่ไม่รองรับจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion AirPods Pro สอง และ iPad Pro ดีไซน์ใหม่จะได้รับการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง Apple หันราคา iPhone สิบสอง Series ยืนยันกล่อง iPhone 13 ทุกรุ่นไม่มีการซีลด้วยพลาสติกใสอีกต่อไป ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า iPhone 14 ในปีหน้าจะมีอย่างน้อยหนึ่งรุ่นที่ไม่รองรับจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion ในที่สุด iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดก็มาพร้อมจอแสดงผล ProMotion รองรับอัตราการ refresh หน้าจอสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แต่จำกัดเฉพาะ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max เท่านั้นโดยมีความหวังว่าในปีหน้า Apple จะขยายให้ครบทุกรุ่น อย่างไรก็ตาม The Elec แหล่งข่าวในเกาหลีใต้รายงานว่า iPhone ในปีหน้าจะมีอย่างน้อยหนึ่งรุ่นที่ไม่รองรับจอแสดงผล ProMotion โดยคาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะใช้จอแสดงผล แอล ที พี เอส โอ แอล อี ดี ที่ให้อัตราการ refresh หน้าจอสูงสุด หกสิบ เฮิรตซ์เท่านั้น ก่อนหน้านี้ iPhone สิบสี่ Series ถูกลือว่ายังคงมีให้เลือก สี่ รุ่น แต่ไม่มีรุ่นมินิแล้ว จึงเป็นไปได้ที่จะประกอบไปด้วย iPhone 14 ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว iPhone สิบสี่ Max ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว iPhone 14 Pro หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ iPhone สิบสี่ Pro Max ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ที่มา MacRumors AirPods Pro สอง และ iPad Pro ดีไซน์ใหม่จะได้รับการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง รายงานล่าสุดของ Mark Gurman จากสำนักข่าว Bloomberg เชื่อว่าช่วงที่เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนของปีนี้ Apple จะเปิดตัว AirPods รุ่นที่ สาม และ MacBook Pro รุ่นใหม่ ซึ่งมีรายงานว่าจะมี สอง ขนาดได้แก่ สิบสี่ นิ้วและ สิบหก นิ้ว นอกจากนี้ยังเปิดเผยแผนการของ Apple ในปีหน้าด้วย Mark Gurman อ้างว่า Apple เตรียมผลิตผลิตภัณฑ์หลายรายการสำหรับเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากเปิดตัว AirPods รุ่นที่ สาม ในปลายปีนี้ ปีหน้าจะถึงคิวของ AirPods Pro รุ่นที่ สอง ขณะที่ iPad Pro จะได้รับการออกแบบใหม่ที่น่าสนใจไม่น้อยกว่ากันคือ Mac Pro จะได้รับการปรับปรุงด้วย Apple Silicon รวมไปถึงการ refresh MacBook Air และ Apple Watch ในปีหน้าอาจมีให้เลือก สาม รุ่นสำหรับแว่นตา เอ อาร์ ที่ Apple ถูกลือว่ามีการพัฒนามาอย่างยาวนาน อาจมีการเปิดเผยตัวอย่างในปีหน้าในฐานะอุปกรณ์สวมใส่ที่มีส่วนผสมระหว่างเทคโนโลยี Mixed Reality เอ็ม อาร์ Virtual Reality วี อาร์ และ Augmented Reality เอ อาร์ เข้าด้วยกัน แต่ Mark Gurman คาดว่าของจริงยังอยู่ห่างออกไปอีก สองถึงสี่ ปีที่มา MacRumors Apple หั่นราคา iPhone สิบสอง mini iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง Pro และ iPhone สิบสอง Pro Max ในไทยสูงสุด สี่พัน บาท ก่อนเปิดจอง iPhone 13 วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ หลังจาก Apple เปิดตัว iPhone 13 Series อย่างเป็นทางการ ก็มีการปรับราคา iPhone รุ่นเก่า ที่ยังวางจำหน่ายอยู่ในช่องทางออนไลน์ของ Apple Store รวมถึงมีการถอดบางรุ่นออกไปด้วย ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับใครที่รอให้ Apple ลดราคา iPhone รุ่นเก่า โดยเฉพาะ iPhone สิบสอง Series ที่เปิดตัวในปลายปีที่แล้ว ร้านค้าออนไลน์ของ Apple Store ยังคงจำหน่าย iPhone สิบสอง mini iPhone สิบสอง ต่อไป และยังมีให้เลือก หก สีเหมือนเดิม ได้แก่ ม่วง ขาว ดำ น้ำเงิน เขียว และแดง Product Red โดยมีราคาแตกต่างกันดังนี้ iPhone สิบสอง mini หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคาเดิม สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคาเดิม สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคาเดิม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาเดิม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคาเดิม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จากราคาเดิม สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับ iPhone สิบสอง Pro กับ iPhone สิบสอง Pro Max ถูกถอดออกจากร้านค้าออนไลน์ของ Apple แล้ว แต่ยังมีวางจำหน่ายตามร้านค้าปกติ โดยเฉพาะร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่าย Apple อย่างเป็นทางการ ซึ่งปัจจุบันมีราคาดังต่อไปนี้ iPhone สิบสอง Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จากราคาเดิม สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จากราคาเดิม สี่หมื่นเก้าร้อย บาท ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จากราคาเดิม สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคาเดิม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จากราคาเดิม สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นเก้าร้อย บาท ราคาเดิม ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จากการตรวจสอบราคาปัจจุบันของ iPhone สิบสอง Series จะพบว่า iPhone สิบสอง Pro มีราคาถูกลงกว่าเดิม สองพัน บาท และ iPhone สิบสอง Pro Max ถูกลงกว่าเดิม หนึ่งพัน บาท ขณะที่ iPhone สิบสอง mini และ iPhone สิบสอง ถูกลงกว่าเดิมถึง สี่พัน บาท ทั้งนี้ iPhone สิบสอง Pro และ iPhone สิบสอง Pro Max มีให้เลือกสี่สีได้แก่ กราไฟต์ เงิน ทอง และ Pacific Blue แต่เนื่องจากทาง Apple ได้สิ้นสุดการทำตลาดแล้ว และนั่นหมายถึงไม่น่าจะมีการผลิตเพิ่มเติม ดังนั้นจำนวนสินค้าที่วางจำหน่ายตามร้านค้าปลีกทั่วไป อาจมีจำนวนจำกัด และอาจมีให้เลือกไม่ครบทุกสี ยืนยันกล่อง iPhone 13 ทุกรุ่นไม่มีการซีลด้วยพลาสติกใสอีกต่อไปเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Apple วางแผนไว้ภายในปี สองพันสามสิบ จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้เป็นศูนย์ในทุกภาคส่วนของธุรกิจ รวมถึงซัพพลายเชนการผลิต และวงจรชีวิตของสินค้าทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าอุปกรณ์ Apple ทุกเครื่องที่จำหน่ายจะมีความเป็นกลางทางคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่การผลิตชิ้นส่วน การประกอบ การขนส่ง การใช้งาน การชาร์จ ไปจนถึงการรีไซเคิล และการคัดแยกวัสดุ แผนการผลิตของ Apple เริ่มส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อผู้ใช้งาน ตั้งแต่หยุดแถมที่ชาร์จ หรือ Power Adapter ในปีที่แล้ว ทำให้กล่อง iPhone สิบสอง บางลง สามารถเพิ่มจำนวนการขนส่งในแต่ละครั้งได้ ซึ่งหมายความว่าจะลดจำนวนรอบในการขนส่ง จึงลดใช้พลังงานตามไปด้วย ล่าสุด Apple ได้มีการเปลี่ยนแปลงกล่องของ iPhone อีกครั้ง ด้วยการเลิกใช้พลาสติกซีลกล่อง iPhone 13 ซึ่ง Apple ยืนยันว่าการเลิกใช้พลาสติกหุ้มกล่อง สามารถหลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกได้ถึง หกร้อย เมตริกตัน สำหรับใครที่กังวลว่ากล่อง iPhone 13 จะถูกแกะออกมาก่อนถึงมือเจ้าของตัวจริงหรือไม่ ทาง Apple ได้ใช้วิธีติดแถบกระดาษกาวแทน อ้างอิงจากดวนลุอิผู้ใช้ Twitter แอท ดวนลุอิหนึ่งสองศูนย์ห้า และก่อนที่ iPhone 13 จะได้รับการเปิดตัวทางการ ดวนลุอิเคยแชร์ภาพแถบกระดาษกาวนี้ออกมาแล้ว ซึ่งช่วยยืนยันชื่อเรียกทางการของ iPhone รุ่นใหม่ได้อย่างถูกต้อง เคส iPhone 13 Pro แสดงให้เห็นว่ามีกรอบกันชนกล้องหลังใหญ่กว่ารุ่นก่อนขนาดไหน การปรับปรุงระบบกล้องหลังของ iPhone 13 Series ทั้ง สี่ รุ่น ถือเป็นความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดสำหรับระหว่าง iPhone ในปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Optical ที่ใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์ Sensor Shift Optical Image Stabilization ที่เคยมีเฉพาะใน iPhone สิบสอง Pro Max แต่ปัจจุบันพบได้ใน iPhone 13 Series ทั้ง สี่ รุ่น แม้แต่รุ่นเล็กอย่าง iPhone 13 mini เนื่องจากมีการปรับปรุงระบบกล้องหลังเป็นพิเศษ ทำให้ iPhone รุ่นใหม่ในปีนี้ มีขนาดกรอบกันชนกล้องหลังใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ล้วนมีกรอบกันชนกล้องหลังที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อน แต่จะมองเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนที่สุดใน iPhone 13 Pro เพื่อให้มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ว่ากรอบกันชนกล้องหลังของ iPhone 13 Pro ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมขนาดไหน แหล่งข่าวได้ลองนำเคสซิลิโคนสำหรับ iPhone 13 Pro ไปเทียบกับ iPhone สิบสอง Pro ช่วยให้เรามองเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้ช่องว่างสี่เหลี่ยมบนเคสที่ถูกเจาะไว้สำหรับตำแหน่งกล้องหลังมีขนาดประมาณ สามสิบแปดคูณสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่มา Apple Insider Apple ปล่อยวิดีโอแนะนำ iPhone 13 Series ทั้ง สี่ รุ่น เพื่อบอกถึงความแตกต่าง พร้อมแนะนำฟีเจอร์ใหม่ Apple แชร์วิดีโอแนะนำ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ในโอกาสที่เปิดให้พรีออเดอร์ครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยถ่ายทำกันที่ Tower Theater Apple Store ในลอสแอนเจลิส วิดีโอแนะนำ iPhone รุ่นใหม่ เริ่มตั้งแต่ชี้ให้เห็นว่า iPhone 13 Series ทั้ง สี่ รุ่นมีความแตกต่างกันอย่างไร ก่อนจะแนะนำเทคโนโลยีใหม่ของระบบกล้อง ไม่ว่าจะเป็นโหมด Cinema ปรับปรุงการถ่ายภาพในที่แสงน้อย ความทนทานแบตเตอรี่ และจอแสดงผลก่อนจะเน้นเทคโนโลยีกล้องในรุ่น Pro ทั้งนี้ iPhone 13 Series ทั้ง สี่ รุ่น จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป เฉพาะในสหรัฐอเมริกา และอีกกว่า สามสิบ ภูมิภาคหรือประเทศที่อยู่ในกลุ่มแรกเท่านั้น สำหรับประเทศไทยจะสามารถจองได้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด คำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ